อะไร
Dog feed ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
หนูไปปิกนิกกันเหรอมีตะกร้านะ
ไม่ใช่
เรามาซ้ำอะไรกันเหรอคะ
ยังยังยัง เราเข้าถูกเฟซหรือเปล่า
เข้าเฟซตัวเองหรือเปล่า
เออ เออ หรือเปล่า
ถ้าเป็นสายป่านคือจะโป๊ะตลอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะคะ ข้างหลังของเราคือตะกร้าใส่น้องหมานะคะ ไม่ได้ไปปิกนิกที่ไหน
เรามีหมาทั้งหมดหกตัวค่ะ
ไม่ใช
สี่ตัวอ๋อสี่ตัว
่สี่ตัวสี่ตัวอยู่ในตะกร้า ตอนนี้ ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าไปบางบัวทองไม่ใช่เนาะดูข้อมูลผิดนะคะ น้องหมาบ้านใหม่อยู่ที่
ปทุมธานีค่ะ
ใช่ อยู่ที่ปทุมธานีอยู่ที่ลาดหลุมแก้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถแล้วก็ไปส่งน้องนะคะ หาบ้านให้ด้วยแถมอาหารหมาให้ด้วยจ้ะเนาะพี่ปั่นเนาะ
ตั้ง ได้กี่ถุงอ่ะ
หนึ่งถุง
หนึ่งถุงหนึ่งถุงสี่ตัวกินได้จุกๆไปเลยลูก
ไหนดูน้องซิขอดูน้องซิเป็นยังไงอะ
ไหน เหมือนไก่ทอดในตะกร้าเลยพวกเนี้ย
นอนอยู่
โอ้ย นี่ไงเขาโผล่หน้ามาแล้ว ให้เอากล้องมาส่องน้องไหมแป๊บนึงนะ
สลับกล้องไหม สลับกล้องดีกว่า
ชอเออชอจับไว้ดีกว่า นี่ค่ะ
เออ
ตอนนี้น้องนอนหนาวอยู่นะคะ เพราะว่าน้องอาจจะไม่ชินกับแอร์เนาะ
แล้วก็ไม่ชินกับแบบอยู่ในตะกร้าด้วยเพราะปกติอยู่ใต้ถุนโรงเรียนไง
ใช่ ก็จะเป็นเด็กเรียบร้อยไปเลยไอ้น้องแก่ลูก
น้องแก่
นี่มันหน้าแก่อะ
เออหน้าเหมือนแม่ไงหนูอธิบายไปแล้ว
อ้าวเหมือนแม่ หนู
ไม่ได้บูลลี่นะ
หนู
อุ้ยเงียบไปเลยอ่ะ
อุ้ยเนี่ยเห็นไหมคะ หลับสบายเลยค่ะ
น้องมีหมัดไหม
หลับเต็มตื่นผื่นเต็มตัวนะคะตอนนี้ <laughs> เพราะว่าหมัดเพียบเลยอ่ะ หนู <laughs> ตื่นมาคุยกันก่อน ตื่นมาพักผ่อนก่อนลูก หนู
ไม่แต่ว่าถ้าตื่นมาเดี๋ยวเราจะวุ่นนะ เพราะว่านางจะแบบร้องไง
ซน อ่ะให้ดูใกล้ๆนะคะ ว้าย นี่ไงสวัสดีค่ะ
แต่ดีนะเหมือนเลี้ยงง่ายอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง เห็นนะกำลังจะไปอยู่บ้านใหม่แล้ว หน้าตาดูดีใจแล้วเราอะ <laughs> อ่า ให้นอนไปก่อนนะ ไม่อยากรบกวน วันนี้เราเอามาสี่ตัวเลยนะคะตอนนี้เพราะว่าตอนแรกจะเป็นสามตัวใช่ไหมน้องไนท์
ใช่จะเป็นสามตัว แต่ว่าตัวเมื่อคืนเนี้ย
นี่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 ด้วย
มีพี่เขาเอ่อยกเลิกไปบอกว่าป๊าป๊าไม่ให้เลี้ยง
อ่า อยู่ในนี้นะคะ
แล้วก็เลยอ่ะ พี่พี่พี่คนเนี้ยบ้านหลังเนี้ยเขาต้องการที่จะแบบ
อ่ะ
เขาต้องการเอ่อ
ยกคุก
ตอนแรกเขาอยากได้ยกคอกเลยไงห้าตัว
อืม
แต่ว่าไอตัวขนฟูที่สุดเนี่ย มีคนมารับไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน
อืมพี่ไม้
เนาะ ใช่ พี่ไมค์สาวหมวยสุดสวยของเรานะคะ
อืมเอฟ เอฟ ไอเจ้าฟูไปแล้ว
ใช่ เห็นตัวเดียวก็คือแบบอุ้ยสวยมาก เอ้ยนางก็แบบชอบมากเนาะ
เอาเลยค่ะ
เอาเลย ก็เหลือสี่ตัวนี้นะคะ ที่จะไปอยู่บ้านใหม่ที่ปทุมธานี
ไหนจะบอกว่าสองตัวล่างนิ่งไปแล้วนะ
สองตัวล่างนิ่งเลยเหรอ
โอ้ยแอร์เย็นจัด
อ๋อตรงนี้มีแอร์ไหมอ่ะ
แอร์ไม่โดนไม่มี
มีแอร์อยู่นะ
มีแอร์ปรับให้น้องหน่อย
ปรับให้น้องหน่อยปรับให้เย็นหรือปรับให้อุ่น
ปรับปรับออกอ่ะเดี๋ยวน้องเย็น
อ๋อโอเค แต่น้องมันไข้
อุ้ยเดือนตัวนี้นอนนิ่งเลยอ่ะหลับไปเลยอ่ะ
เออหลับสนิท
หลับสนิทอีกแล้ว
ไหม หนูตื่นมาพักผ่อนก็คุยกันก่อนลูก
เออนางคงแบบ
หลับจริง
นางคงแบบไม่ไม่ชินอ่ะไม่ชินกับการอยู่ในตะกร้าหรือว่าออกมาข้างนอกเพราะว่าปกติจะอยู่ใต้ถุนโรงเรียนไงทุกคน
หมาเด็กไง มันก็จะซนมากแล้วก็หลับง่าย
เออเนาะ อายุตอนนี้ก็จะสองเดือนแล้ว
อืม
เพราะว่าที่เราอยู่มาก็จะสองเดือนแล้วคือด้วยความที่ จะปิดลงอีจันแล้วแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยเขาน่าจะแบบเลี้ยงไม่ไหวเนาะเพราะว่า
อืม เลี้ยงไม่ได้
เลี้ยงไม่ได้เลยแหละเพราะว่ามีพ่อแล้วก็มีแม่ด้วยอยู่ที่นั่นสอง่ตัว
อืม ใช เดี๋ยวไปกัดเด็กๆไง
ผอ.ก็เลยบอกว่าช่วยประกาศหาบ้านให้หน่อยได้ไหมหรือว่าทีมทีมทีมอีจันเนี่ยเอาไปเลี้ยงเลยได้ไหมเราก็แบบเออไม่ไม่น่าจะได้เนาะเราเองก็ไม่สะดวก ก็เลยประกาศหาบ้านให้น้องก็เพราะว่า
ไม่สะดวกก็เพราะว่า ก็เพราะว่าเราเลี้ยงไม่ได้เราอยู่หอกันไง
ใช่และอีกอย่างหนึ่งเอาไปไว้ออฟฟิศอีจันก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนเลี้ยง
อืมเดี๋ยวหมาจะเลี้ยงเราแทน
เพราะว่าแม่บ้านทำความสะอาดก็เหนื่อยแล้วเนาะ
อืมคนเยอะแล้ว ก็ได้แหละสุดท้ายก็ได้ทางออกมามีผู้ใจบุญเขาเอาไปเลี้ยงแต่ก็โชคดีนะที่ว่าสี่ตัวเนี้ยเขาได้ไปด้วยกันอย่างน้อยเขาก็เป็นพี่น้องกันตลอดไป
นั่นแหละค่ะ อุ้ยเศร้าอ่ะ
แต่ว่าไอ้เจ้าฟูก็อาจจะแบบว่านางโดดเด่นอยู่แล้วในฝูงอะนางถูกมัน่ตอนแรกอะมันเหมือนถูกเอาไปเลี้ยงแล้วนะ
อืมใช
ในความรู้สึกอะถูกเอาไปเลี้ยงแล้วแล้วก็เหมือน
อ่า
ตีคืน
เหมือน
ตีกลับสินค้า
แต่ว่าไม่รู้แบบโผล่มาได้ยังไงป้าแม่บ้านเนี่ยไปเอามาจากอีกฝั่งหนึ่งของโรง่เรียนเลยนะ
ใช แล้วเขาอ้วนสุดในฝูงอะนะ
ใช่อ้วนสุดแล้วก็แบบเหมือนจะดื้อสุดด้วยมั้ง
อืม อืม
เพราะว่าตอนนี้นางแบบเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าคันฟันเหรอ
พี่แจงเขาบอกว่าเป็นหมารู้อยู่มันคันฟันคัน
มารู้
มันเข็ดอ่ะ
เออ
ต้องหาอะไรกัด
ขัดฟัน
อ่า
เอาปอเวลาคันเหงือกเป็นไง อ๋อ
น้องไม่ใช่หมา
ไม่ใช่น้องชอบบอกว่าคันเหงือกคันเหงือกก็สงสัยเขาเป็นอะไรไง
เอออุ้ยแล้วรถก็ติดด้วยเนาะอีกกี่นาทีถึงอ่ะเร็ว
สี่สิบครับ
อีกสี่สิบนาทีถึง
นาทีหรือชั่วโมงเพื่อน
สี่สิบสี่สิบนาที
เออหรอกลูกก็นอนไปก่อนนอนแอร์เย็นๆไว้เดี๋ยวไปอยู่บ้านก็ได้นอนแหละ
ก็ให้น้องแบบนอนไปก่อนเนาะ
ฝึกไว้ก่อน
ส่วนเราก็นอนไหม
ไม่ได้ค่ะ
นอนได้นะนะ
นอนได้เหรอ แล้วตื่นมาก็รวมกับหมาอีก
อ๋ออ๋ออ๋อคนที่ลงทะเบียนขอรับอาหารอาหารหมาอาหารแมวมานะคะพี่ป่านตอนนี้เราถึงกระบวนการไหนแล้วคะ
สุนัข ก็คือรออาหารมาส่งค่ะตอนนี้คือชื่อเขาเรียกนะคัดแล้วคัดซ้ำคัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อืมแล้วก็รอที่จะทำการจัดส่งเท่านั้นต่างจังหวัดก็จะส่งผ่านทางขนส่งเนาะแต่เดี๋ยวจะดูว่าขนส่งไหนก็ว่ากันไป
อือหือ
แต่ของกรุงเทพและปริมณฑลเราจะส่งใช้ไม่ไปเองก็จะเป็นไลน์แมนนะคะ
อือหือ
ส่งให้ใช้นี่เลยขั้นตอนเหมือนอาหารสดเลยค่ะ
ค่ะ
อยู่ไกลก็ส่งให้อยู่ใกล้ก็เป็นรถ เดลิเวอรี่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ตามนู้นนะคะ
นะจ๊ะ
หกร้อยกว่าคนนะคะหกร้อยกว่ารายชื่อรอหน่อยนะ
แต่บอกเลยว่าอาหารที่ให้อะเราจะให้เป็นแบบว่าให้น้องได้ประทังชีวิตไปก่อนเนาะ
เนาะ
ไม่ได้แบบว่า
ให้แล้ว
สนับสนุนเป็นกระสอบยี่สิบโลยกไม่ไหวไรแวนร้องไห้อันนั้น
ให้แบบให้แบบเราพอช่วยเหลือกันได้อะค่ะ
ใช่ให้มันผ่านกันไปเนาะผ่านความยากลำบากนี้ไปด้วยกัน
ค่ะ ตามนู้น
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราก็น่าจะใช้เวลาเดินทางกันอีกแบบ เกือบชั่วโมงเลยอะทุกคน
รถมันติดด้วยแหละตอนเนี้ย
ถูกฝนตกแล้วก็รถติดด้วยเมื่อกี้ถ้าใครได้ดู Live สดก็จะเห็นว่า มันก็จะมีความชุลมุนนิดนึงเพราะว่าฝนตกแล้วก็หมาตัวนึงอ่ะคือตอนแรกอ่ะเราเราเราเอาน้องหมาเนี่ยออกมาใส่ตะกร้าไว้แล้วสี่ตัว
อืม
ทีนี้ พี่วี่มั้งใช่ไหมพี่วี่ไปเล่นบ้านแล้วก็เปิดตะกร้าออกน้องหมาก็เลยออกมาตัวนึงแล้วมันก็มุดเข้ารู แล้วเป็นอะไรที่แบบ
มันเป็น safe zone ของน้องเขาไง
เออเอาออกมายากมากแล้วคือเราก็เหมือนพี่พี่มิกกี้จากทีมโบ๊ทอ่ะแกก็เอาไฟฉายไปล่อออกมา แล้วทีนี้ตอนจับอ่ะแล้วพี่มิกกี้ก็ลื่นลื่นแล้วก็จับหมาได้หมาก็ฉี่แตกทีนี้
เล
เอ
ย
อน้องน้องคือน่าน้องน่าจะกลัวเหรอมั้ง
มันก็คงคิดนั่นแหละว่าจะอุ้มไปไหนตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่เราอุ้มไว้รอกักตัวน้องไว้อ่ะ
เออที่เราอุ้มมาไว้อ่ะ นางคงไม่ชินเนาะ
มันก็คงเหมือนคนแหละไนท์แบบห่างแม่ห่างอะไรมันก็คงกลัว
อ
เหมือนืเราเวลาที่แบบนึกถึง
ม
feel แรกๆที่เรามาทำงานในกรุงเทพดิ เราไม่ได้เจอแม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องคิดถึงบ้าง
อืมร้องไห้แล้วหนึ่ง
อืมนี่
เหมือนเมื่อเหมือนเมื่อวานเนี้ยไอตัวขนฟูอะค่ะไอตัวขนฟูเนี่ยแม่เนี่ยออกมานั่งมองนะแม่ออกมานั่งอยู่ตรงใต้
ส่งถึงที่เลย
ใต้ถุนแต่ว่า ไม่ไม่ได้แบบเดินเข้ามาใกล้หรือว่าไม่ได้เห่าไม่หอนอะไร
เอา
นางก็แบบมองเฉยๆอ่ะอุ้ยน่าสงสารมากแต่ก็แบบ
เขาก็คงรู้แหละว่าลูกเขาคงไปอยู่ดีมีสุขอ่ะ
อืมลูกจะไปอยู่ที่ดีอะเนาะ
อืมในสิ่งที่เขาให้ไม่ได้เขาก็นั่นแหละโอ้ยอะไรมันเศร้าวะ
เออทำไมเราวนมาแบบเรื่องดราม่า
เราจะไปส่งหมา
สวัสดีค่ะพี่อารมณ์ฮอตตอนนี้หนูกำลังจะไปส่งน้องหมาเข้าบ้านใหม่นะคะ
อืม
อยู่เอ่อ
ปทุมธานี
ลาดหลุมแก้วลาดหลุมแก้ว
ปทุมธานี จะบางบัวทองมาตลอดเลยอ่ะไม่รู้มาจากไหน
หยุดไปบางบัวทองได้แล้ว
จำมาตลอดว่าบ้านหลังใหม่อยู่บางบัวทองไม่ใช่อยู่ปทุมธานี
อยู่ลาดหลุมแก้ว
เนาะ
เป็นคนลาดหลุมแก้วแล้วนะคะคุณน่ะ
เมื่อวานนี้ก็ก็มีพี่ไมค์มารับไม่รู้ว่าไอไอขนฟูตัวนั้นเป็นยังไงบ้างไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ
เขาอาจจะตั้งชื่อ พุดดิ้งนมสดราดสตรอเบอรี่ก็ได้ชื่อมันอ่ะ
ไม่แต่ว่าเราเราก็แบบแอบไปส่องเฟซพี่เขามาพี่เขาก็เลี้ยงหมาอีกตัวหนึ่งอยู่นะเป็นน่าจะบางแก้วมั้ง
อ่าใช่เขาบอกว่าเขาเลี้ยงบางแก้วอยู่ที่บ้าน
อืม เมื่อวานก็คือฝ่าฝนตกรถติดมา
มาจากรัชดา
ใช่มารับน้องหมาไปคือจะบอกว่าด้วยความที่ อย่างเราเนี่ยอย่างตัวนายเองก็ก็ชอบหมามากอ่ะคือถ้าแบบ
อืม ใช่
ถ้าจะได้ถ้าอยากจะได้ตัวนั้นแบบไอ้ขนฟูตอนนั้นหนูก็จะฝ่าฝนตกมาเหมือนกันนะ
ก็มันอ้วนน่ะมันปุ๊กอ่ะ
แบบ อยากได้อ่ะ คือคนมันรักหมา
มันปุ๊กดี
พี่อารมณ์เขาบอกว่าน้องป่านมาด้วยเหรอ มาค่ะ
ใช่ค่ะ
นั่งอยู่ข้างหลังเฝ้าน้องหมาอยู่ค่ะ
ล่าสุดก็จับหมาไว้ในนี้แล้วปิกนิกหมาพร้อมกินเป็นแซนด์วิชเลยไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเจ้าอ้วนเอ้ย
อันนี้เนี่ยเราเราให้ตะกร้าไปด้วยเลย แล้วก็ให้อาหารหมาไปด้วยหนึ่งถุงนะคะ
ให้ตะกร้าไม่ได้บอกเขาพาปิกนิกกันอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ เรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยเดี๋ยวจะต้องให้พี่พี่เจ้าของคนใหม่นะคะ ยังไม่รู้พี่เขาชื่ออะไรแหละ
อืมยังไม่เจอตัวกัน
เดี๋ยวจะให้พี่เจ้าของคนใหม่เนี่ยพาไปฉีดวัคซีนด้วย เพราะว่าไม่แน่ใจว่าน้องอายุเท่าไหร่ถึงจะต้องฉีดวัคซีนได้เนาะ
อืมก็เดี๋ยวเขาเขาคงไปจัดการตามกระบวนการของเขาที่เขาเลี้ยงหมาเป็นแหละ
อืม แต่ว่าอยู่ที่นั่นพี่เขาบอกว่า พี่เขาเลี้ยงหมาอยู่นะ
มันมีอย่างนี้นะจะบอกว่าคนที่เลี้ยงหมามีสองประเภทเหมือนกันเลี้ยงได้กับเลี้ยงเป็นเลี้ยงเป็นก็คือรู้ว่าต้องให้วัคซีนในระยะเท่าไหร่อะไรยังไงแต่เลี้ยงได้คือให้กินข้าวธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม เลี้ยงได้อยู่
เลี้ยงได้อยู่กับเลี้ยงเป็นก็คือแบบเลี้ยงเป็นระบบอยู่ในระบบปิดระบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ก็หวังว่าไอ้เจ้าสี่ตัวเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะอยากรู้ว่าบ้านเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เนาะเออ
เพราะว่าเราก็ส่งมันไป
ไม่แล้วแบบ ถ้าที่บ้านเขาเลี้ยงหมาตัวอื่นๆอีกอะมันจะอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนส่งลูกไปโรงเรียนเลยอะ
เออ จะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าหรือจะยังไง จะฟาร์มรักกันไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs>
นี่มันฟาร์มรักกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน ก็เป็นโชคชะตาเป็นลูกดีกว่าอยู่ใต้ถุนน่ะเพราะว่ามันก็ตัวใหญ่ขึ้นทุกวันแล้วรูมันเท่าเนี้ย
เออ ใช่ใช่
เขาถ้าเขาต้องทุบตึกให้มันออกมามันก็ประหลาด
ไม่ได้ แล้วแบบ
อืม
คุณลุงพาโลก็บอกว่าข้างในน่ากลัวด้วยนะ เหมือนจะมีงูอ้าวไอเราก็กลัวแล้วว่า อ่า วันหนึ่งน้องหมาหายไปนี่ถูกงูกินหรือเปล่า
หาไม่กลัวกลัวตอนที่ล้วงมาจับมันเอางูฉกแขน
<laughs> ไม่แต่ว่าน้องหมาก็ยังอยู่ครบอยู่นะทั้งห้าตัว
แต่มันก็โตขึ้นเรื่อยๆนะ
เนาะ
พอเราเห็นมันโตขึ้นเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนอกจากปล่อยมันไว้อะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีตัวอย่างให้เห็นนั้นแถวแถวโรงเรียนอะมันก็มีหาดเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบน้องหมาอยู่เยอะอะหมาจรอะ
หมาหมาโค้ง
เออเขานอนตรงโค้งกันเป็นระเบียบเลยนะเหมือนเขาอาบแดดอะไม่ได้กลัวว่ารถจะเหยียบเลยแต่ละตัว
ไม่แล้วรถโค้งมาก็คือไม่กลัวนะไม่ลุกด้วย
อืม
อยู่ได้
สมมติว่าต่อให้ล้อเบียดหลังก็นอนอยู่รู้สึกว่าไม่เป็นไรคันๆอะไรเงี้ย
<laughs>
เออ นี่ขนาดเราคุยกันเสียงขนาดนี้นะเขาหลับไม่รู้เรื่องอะนะไอ้เจ้าหมาเด็กอะ แกเอ้ย
เฮ้ยเห็นนะ อึ๊บ
นอนคิ้วโก่งเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
อืม ใช่
หมาหมา
ฝากถือหน่อยโอปอแป๊บนึง
อันนี้ นี่นี่มีงาติดหูด้วย
ไหนไง ไหน ไหน
หมัดค่ะ อันนี้มาเออโทษทีค่ะ
ไหนมองไม่เห็น
นี่เห็นไหม งาดำติดหูเลยค่ะ
ไหนอ๋อ
เห็บ เออหมัด
แก
แกเอ้ย
จะไปอยู่ที่ใหม่แล้วอะ
โหใช้ได้นะพวกเรากินนะใช้ได้เลยนะ นั่งอยู่นี่เวียนหัวแล้วนะลูกนะ เอ้ยเจ้าของหมาเขาจับอาบน้ำชัวร์ดูออกแล้ว แต่ว่าหมาพวกนี้มันน่ารักกันนะจับอาบใหม่นะตรงพุงๆน่าจะหอม
อืม
เออดมซิตอนนี้ดมไม่ไหวหรอกริวเฮ้ยตื่นแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ย
ตื่นแล้วร้องเลยนะ
อืม
อย่านะ
ข้างล่างแบบ
ข้างล่างหลับหลับเป็นตายเลย
ก็เห่าไปเลยสิคะ แล้วเนี่ยเวลาที่เขานอนด้วยกันนะเขาจะเหมือนแบบว่า รักกันอะ
อืม
อีตัวเนี้ยเขาจะชอบหนุนในเจ้าแก่ ถามไหมว่าน้องไหวหรือเปล่า เออเนี่ย โอ้ยเนี่ยหลับไปแล้วปอ งาติดเต็มแขนเลยว่ะช่วยน้องด้วย
อย่างเงี้ย พูดกับคนใหม่ไม่อยากได้แล้ว
มาจับอาบน้
มันเป็นธรรมดาเว้ยเพราะว่าในดินน่ะมันมีเห็บมีหมัดเขาต้องเข้าใจอยู่แล้ว
ล็อกด้วย
อืมอ่ะเอาดูข้างล่างหน่อยไหมปอสลับตะกร้าไหม
ไม่อันนี้ไปวางไว้บนตักของปอ
อ่าชอแม่หมาพี่ชอ เมารถหรือเปล่าครับไม่ใช่หมาเมาคนเมาค่ะตอนนี้
เออมันเมารถด้วยเหรอ
เมาได้น้องหลับอยู่ค่ะให้น้องหลับก่อนเนาะ
เฮ้ยโอ้ตัวนั้นกลัวตัวนั้นกลัว
อืม เออเปลี่ยนเป็นลมให้น้องว้ายคนนี้เขารออยู่เขาเป็นดารา จับค่ะ น้องเมารถพี่บัวบุญของน้องเมารถ
น้องเมารถพี่เมาหมัด
อืมเฮ้ยทำไมตรงนี้มันเปียกขนาดน่ะ
มัน
น้ำลายเหรอ
ไม้มันตากฝนไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่มันมุดเข้าไปในรู
อ๋
แล้วมันตากฝนแล้วเราก็จับ
อ อืมแล้วยังจะไปทับพี่ให้หนักกว่าเดิมอีกนะลูกนะ เฮ้ยนี่ก็ไอฟูสองนี่หว่า
ใช่ใช่ฟูสอง
ฟูเล็ก ฟูเล็กเหรอ ฮาฟู ไปไปงั้นนอนนอนไม่กวนแล้วลูก อ่าเขาบอกว่าน้องน่าจะเมารถเดี๋ยวครึ่งทางก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะ ถ้าเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรปทุมแล้วอะ
ใกล้ถึงแล้วแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นแบบ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น open air ให้ลูก จัดลมสี่รูให้เลย อืม น่ารักนี่ใครจะไปกินลงเนาะ
ขอร้องเถอะ งั้นเดี๋ยวเราเดินทางก่อนไหม
เออไป
แล้วแบบ
ไม่ใช่หมาเมาแล้วตอนนี้พี่ก็เริ่มเมาแล้ว ก้มมองมากๆ
แล้วเราเราพอพอใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวเราค่อย ขึ้น Live สด
เออ
ทีหนึ่งไหม
เอาแค่แบบว่าให้รู้ว่าน้องเดินทางปลอดภัยแล้ว
ใช่ ตอนนี้เราขอเดินทางก่อนเนาะ
ได้นั่งรถสบาย อ่ะอ่ะเดี๋ยวดูแลน้องต่อให้ อ้าวแม่หมาเอามาวาง อ่า พี่ไนท์อ่ะโทรศัพท์
โอเคค่ะ ลูกเพจ ตอนนี้เดี๋ยวอีจันขอเดินทางก่อนนะคะ เดี๋ยว พาน้องเดินทางไปบ้านหลังใหม่ก่อน แล้วเดี๋ยวใกล้จะถึงอีกสักประมาณสิบนาทีถึงเดี๋ยวเราจะ Live สดให้ดูว่าบ้านหลังใหม่เออบ้านหลังใหม่น้องเป็นยังไง
นอนทางเขาทางเขาก่อน
แล้วก็พี่เจ้าของคนใหม่น้อง น่ารักแค่ไหนเนาะเออต้องใจดีแน่ๆเลยอะโอเค
ต้องใจดีแน่ๆ
เดี๋ยวเราขอเดินทางก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ